ฉันอนุญาตให้พลังแห่งสมาธิจิตของฉันทรงพลังแห่งการเสกสร้างเนรมิตความสุข ความเจริญ ความมั่งคั่งร่ำรวยที่แท้จริงทั้งปวงอย่างไร้ขีดจำกัด จากนี้ตราบจนชั่วนิจนิรันดร์ สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom Tarot <laughs> สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นรายวันความรักกับ topic ความรู้สึกจากส่วนลึกของจิตใต้สำนึกของเขาเกี่ยวกับเราในตอนนี้บทที่2เจ้าค่ะ เราใช้คลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเราไปส่องดูจิตดูใจ ดูความรู้สึกนึกคิดจากส่วนลึกของจิตใต้สำนึกของเขาเกี่ยวกับเราในตอนนี้ดูสิ รวมถึงบทสรุปและแนวโน้มความสัมพันธ์พร้อมทั้งคำแนะนำจาก Oracle Card ของเราด้วยนะเจ้าค่ะ ก็เหมาะสำหรับทุกสถานะเจ้าค่ะ ที่อยากจะรู้อยากจะเห็นความรู้สึกนึกคิดของใครคนนั้น ซึ่งเราเปิดเป็น timeless ถ้าท่านเปิดมาเจอคลิปนี้ตอนไหนเมื่อไหร่ ถือว่าเป็นพลังงานเป็น guideline ของท่านในช่วงเวลานั้นๆได้เลยนะเจ้าค่ะ ช่องเรานั้นอ่านไพ่เน้นในด้านการให้คำแนะนำสร้างแรงบันดาลใจส่งพลังบวก รวมถึงเป็นเพื่อนแก้เหงาในเวลาที่หัวใจอ่อนแอ หาทางออก หาทางเยียวยาหัวใจตัวเอง รอความชัดเจน รอวันแห่งความสุขสมหวังที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานแรนดอมเจ้าค่ะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นอย่างยิ่งด้วยนะเจ้าค่ะ ไม่ว่าผลของคำทำนายของไพ่จะออกมาแนวโน้มแบบไหนอย่างไรก็ตาม ขอให้รับชมรับฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ถ้าคำแนะนำใดโดนจิตโดนใจตรงจริตตรงใจ ถ้าสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราจะปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะ แต่ถ้าคำพูดของเราหรือคำทำนายของไพ่ขัดอกขัดใจสร้างความขุ่นเคืองในใจต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะเจ้าค่ะว่าแล้วเรามาตีความกันเลยว่าคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรานั้นให้พลังงานอะไรมาบ้างกับคลิปสั้นรายวันความรักใน topic ความรู้สึกจากส่วนลึกของจิตใต้สำนึกของเขาเกี่ยวกับเราในตอนนี้บทที่2เจ้าค่ะ ซึ่งก็ต้องขอออกตัวแรงๆนะเจ้าค่ะสำหรับ คลิปนี้เพราะว่ามันเป็นการส่องจิตใต้สำนึกแล้ว พลังงานไพ่ออกมาด้านของการ very sad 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 ในจิตเขามาก ก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไงนะเจ้าค่ะ ก็ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าจะตรงไม่ตรงเพราะว่าออกมาแบบ sad เหลือเกิน สำหรับ ผู้อ่านเองคู่กรณีของผู้อ่านนั้น ขาดการติดต่อมาประมาณเกือบ3 ปีเนาะก็ไม่รู้ว่าเขา sad แค่ไหนนะ แต่พลังงานไพ่ออกมา sad มาก <laughs> ก็อ่านไปตามนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเราใช้ไพ่ทั้ง3 deck เลยนะ เทเลมา ธิดาคนสวยของเรานะ ออกมานะฮะ6ใบ sad หมดเลย แล้วก็ Goddess นะฮะ ออกมาทั้งหมดนะ sad ทั้งหมดเลยค่ะ4ใบ5ใบ แล้วก็View of the Year บอกได้เลยค่ะ sad ทั้งหมดเลยประมาณ4ใบ นะ มันเป็นการบ่งบอกถึงความรู้สึกผิดอย่างมหันต์ก็ฟังดูฟินๆแล้วกันนะเจ้าค่ะ มาแล้วมา เป็นความรู้สึกผิดค่ะ ผิดแล้วก็เหงา มันเป็น The Moon ออกมา2 deck อะค่ะ ซึ่ง The Moon อันนี้มันอยู่ในท่ามกลางเดินดุ่มๆอยู่ในสายน้ำที่เย็นเยือก มองไปข้างหน้ามีแต่ความเหงาเศร้าหมอง จะเรียกว่าเหงาอย่างไง มันเหงากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เหงา สุดจะบรรยายนะ แล้วมาเป็น The Moon ของ Goddess เป็นภาพของ จิตใจค่ะ จิตวิญญาณน่ะ มันไม่ได้เศร้าแค่ มันเป็นการบ่งบอกถึงความเหงาของเขา อันนี้มันเป็นความเหงาทางฝ่ายจิตใจ จิตใจที่มันเหงาความรู้สึกอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวว้าเหว นะ โอ้ยไม่รู้จะเหงาแค่ทั้งหนาวทั้งหนาวเหน็บทั้งเหงาอ่ะนะแต่อันนี้มันเป็นจิตวิญญาณเลยค่ะ จิตวิญญาณที่เศร้าหมองแก่ง่อมเลย ทั้งตัวจริงอ่ะ ตัวเนี่ยยังเด็กอยู่เลยอ่ะแต่จิตวิญญาณมันหมองมันเศร้าก็ มันเป็นการบ่งบอก มันเป็นการถ่ายทอดถึงความรู้สึก เจ็บปวดอ้างว้างเศร้าหมองจนเศร้าไปถึงจิตวิญญาณเลยประมาณนี้นะคะ กับความรู้สึกผิดของเขาที่เขาทำลงไปนะจากความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นที่จิตใจเขาตำหนิตัวเองแล้วเศร้าหมองตอนนี้นะเหมือนเขาคิดถึงนะคิดถึงอดีตคิดถึงความผิดพลาดของตัวเองประมาณนี้ ก็คือ จิตใต้สำนึกที่เขาฝังจำอยู่ประมาณนี้แหละจดจำความเจ็บปวดจดจำเหตุการณ์ที่ตัวเองทำผิดเราเนี่ย ก็คือมันเกิดจากเนาะเกิดจาก การที่เขาประเมินค่าเราต่ำค่ะ มันเป็นการประเมินค่าเราต่ำเป็นการมองว่าเราไม่ใช่คำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ หรือจะด้วยเหตุปัจจัยใดๆก็ดีก็คือเขาก็เดินดุ่มๆนี้จากเราไป ซึ่งส่วนมากมันจะเป็นการตีไปทางด้านที่เขาประเมินค่าเราต่ำค่ะแล้วเขาก็ไปแล้วมันมีอีโก้เนาะ มีอีโก้เป็นตัวแปรมีความเป็นคนรักอิสระเสรีค่ะนะอันนี้บ่งบอกถึงอีโก้ ซึ่งเป็นเพจ เป็นเด็กดาบกับ คิงดาบนี่ค่ะ เป็นดาบนะน่าจะเป็นเพจดาบนะทั้งสองอันเป็นเพจดาบ ก็เพจดาบมันเป็นการบ่งบอกถึงการส่องการมองด้วยเนาะ ความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเราอยู่แล้วก็หมายถึง ตัวนี้น่าจะเป็น เพจอะไม่ใช่คิงหรอกนะคะ เนี่ยตัวนี้ แล้วก็ ความรักอิสระเสรีที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากการที่เขารักอิสระเสรีหรือจากการที่เขา เป็น The Fool ค่ะเป็นภาพของการที่เขาทำอะไรตามอำเภอใจตัวเองนะ ทำตามอำเภอใจตัวเองทำตามใจ ความรู้สึกฝ่าย negative นะคะฝ่ายของ มิจฉาทิฐิประมาณนี้นะคะที่เขาทำไป อาจจะเป็นมิจฉาทิฐิของเขาการเอาชนะหรือความลุ่มหลงมันเป็นความลุ่มหลงได้ด้วยนะคะถ้าเป็น The Fool ความลุ่มหลงหรือการรักอิสระ อิสระเสรีในตัวเองไม่อยากจะผูกติดไม่อยากจะ ยึดติดกับใครหรืออาจจะเป็นการที่เขาอยากจะใช้ชีวิตแบบสบายๆตามใจ ความรู้สึกด้าน negative ของเขาด้านมิจฉาทิฏฐิของเขานะ ประมาณนั้นเพราะว่ามันตามใจไม่ตามใจข้างหน้าเป็นหุบเหวมันก็ไม่สนมันจะไปอ่ะ มันเป็นอารมณ์ของความดื้อดึงเนาะ เอาแต่ใจตัวเองนะเอาแต่อำเภอใจของตัวเองนะไม่ใช้สติไม่ใช้ไร้ซึ่งสติไร้ซึ่งเหตุไร้ซึ่งผลประมาณเนี้ย เป็นลักษณะประมาณนี้ที่เขา กระทำลงไปทำให้เกิด เหตุการณ์ทำให้เกิดการกระทบกระทั่งหรือจบกันไปนะคะซึ่ง ก็ อันนี้เป็นความรู้สึกผิดความเหงาอันนี้เป็นความเซ็งค่ะแล้วก็อันนี้เป็นวิตกจริตคิดมากถ้าสภาพแบบนี้นะนอนไม่หลับหรอก นอนไม่หลับค่ะ วิตกจริตคิดมากกลัดกลุ้มกังวลใจอันนี้นอนหลับยากมากแหละหลับก็ตื่นกลางดึกค่ะถ้าสภาพแบบนี้เนี่ย กับเขาตำหนิตัวเองกับสิ่งความรู้สึกผิดที่เป็นสนิมกินใจเขา มันเป็นเหมือนสนิมเกาะกินใจเขาอะจนจิตวิญญาณเศร้าหมองนะมันเจ็บลึกไปถึงจิตวิญญาณอะความรู้สึกของเขาอะ ทำเองเจ็บเองเหงาเองพี่ เก่งนะพี่เนาะเขาเรียกว่าฆาตกรรมตัวเองนะพี่นะสภาพที่พี่เป็นอยู่เนี่ย พี่หรือน้องหรือใครก็เหอะนะคู่กรณีของ FC แสนดีของเราเนาะ พี่ทำแบบนี้นะรู้เปล่าพี่ทำเองเจ็บเองพี่เหงาเองนี่พี่ฆาตกรรมตัวเองพี่ทำบาปกับตัวเองรู้ไหม ตัวเองทำบาปกับตัวเองไม่ว่านี่ทำบาปกับ FC ของเราด้วยเนี่ย ทำบาปกับ FC ของเราอย่างหนักคุณเจ็บขนาดนี้แล้วคุณคิดไหมว่า FC เราจะเจ็บแบบไหนเจ็บขนาดไหน ตัวเองยังเจ็บได้ขนาดนี้แล้วเพื่อนนะพี่ โอ้โหเนี่ยมันทำลงไปเพราะมันไม่คิดไม่คิดไม่คิดมันเอาแต่อีโก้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 นะ อัตราตัวตนมันสูงปิดปิ้วสูงปิดปิ้วแถมประเมินค่าเราต่ำอีกต่างหากแล้วอยากรู้อยากเห็นเรื่องเขาทำไม จิตนั่นน่ะมันมีความเหมือนความห่วงหาอาวรณ์อยากรู้อยากเห็น และจะไปทำเพื่ออะไรทำให้ตัวเองเจ็บแบบนี้ทำเพื่อนให้เพื่อนเจ็บด้วยตัวเองก็เจ็บแล้วคิดดูว่าเพื่อนคนอื่นน่ะเพื่อนจะเจ็บแค่ไหน คุณทองแดงมาหน่อยๆเลยนะ หายไปตั้งนาน มาไม่หมดด้วยนะมานิดๆไม่ทองแดงเท่าไหร่นิดนึงนี่หว่า นะ แล้วทีนี้อะไรเกิดขึ้น แล้วก็ปีกวิเวกค่ะ หาความสันโดษให้กับตัวเองอยู่กับตัวเองหาแสงสว่างหาทางออกให้กับจิตใจที่เศร้าหมองจิตใจที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดเบื่อหน่ายเซ็งวิตกจริตคิดมากค่ะหาทางออก หาทางออกหาทาง แสงสว่างเพื่อจะกลับมาหาสุดที่รักรักรักมันเป็นภาพของสองถ้วย <laughs> สุดท้ายท้ายที่สุดนั่นแหละนะไอ้ที่เหงาแบบนี้ไอ้ที่เศร้าแบบนี้ไอ้ที่เจ็บแบบนี้ไอ้จากการกระทำของตัวเองที่ทำนะก็เลยได้รู้แล้วแหละตื่นรู้ได้รู้นะเข้าใจว่าโอ้จริงๆแล้ว คนหนึ่งเดียวที่อยู่ในใจของฉันที่รักคนเดียวของฉันก็คือ เธอนี่เองเหมือนจะตื่นรู้โอ้พี่มันจะสายไปไหมพี่ที่พี่ทำเนี่ยอะพี่ฆาตกรรมตัวเองหนักขนาดเนี้ยนะแล้วมันจะสายเกินไปไม่ค่อยมารู้สึกว่าจริงๆสุดที่รักของฉันคือเธอคนเดียวฉันจะเอาถ้วยกลับมาหาเธอนะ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 นี่ นะนี่คือสองเด็กที่ผ่านไป มาอันที่สามอันนี้ก็เป็นอารมณ์คล้ายๆกันนะ นั่งเหงา นั่งเศร้า นั่งเบื่อนั่งห่วงแหนคิดถึงปรับสมดุลค่ะ ปรับจิตปรับใจปรับอารมณ์นะฮะอารมณ์อันนี้มีความรู้สึกว่าปัญหามันเกิดจาก ภัยพิบัติเกิดจากธรรมชาติเกิดจากไม่ใช่ภัยพิบัติเกิดจากปัจจัยภายนอกค่ะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาทำอะไรไม่ได้ ที่ต้องมานั่งเบื่อนั่งเหงานั่งเศร้ามันไม่ใช่เรื่องที่ว่ามันเกิดจากตัวเขาเองด้วยนะ อันนี้มันเป็นเกิดจากการกระทำของเขาเองเกิดจากจิตใจเกิดจากอีโก้อัตตาตัวตนเกิดจากความรักอิสระเสรีเกิดจากมิจฉาทิฏฐิในตัวเขาอย่างเงี้ยนะแต่อันเนี้ยมันอีกส่วนหนึ่งมันเป็นการสื่อว่าเกิดจากปัจจัยภายนอก ความไม่พร้อมของปัจจัยภายนอกที่ทำให้เขาทำอะไรไม่ได้ได้แต่นั่งเซ็ง แล้วก็นั่งรอเป็นภาพ5เหรียญกับ4ถ้วยอ่ะ อันนี้เป็นปัจจัยภายนอกนี่คือวันฝนมันตกไงฝนมันตกมันทำอะไรไม่ได้ก็นั่งแต่นั่งเบื่อนั่งเหงาเมื่อไหร่ฝนจะหยุดสักทีนะเนี่ย อันนี้ไม่นั่งธรรมดานั่งอยู่ใต้ร่มเห็ดอะเมื่อไหร่ฝนจะหยุดสักทีนะทำอะไรไม่ได้เลยมันเป็นความรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็ง เงินวางอยู่ข้างหน้ามันก็ไม่เอาอ่ะ เงินก็ไม่สนนะคิดดูนั่งเซ็งดูหน้าดิโอ้ยงอมเลยแหละหน้าเนี่ยงอมอันนี้ยิ่งหนักอันเนี้ย อันนี้หนักไปเลยหัวล้านเลยอ่ะ ปล่อยวางไม่ได้เนี่ย กอดไว้เก็บไว้เงินฉันเงินฉันสมบัติอันล้ำค่าของฉันแอบหึงแอบหวงแอบห่วงไม่หายประมาณเนี้ยนะ พูดกี่ทีก็พูดแล้วพูดอีกนะร้องเพลงเพราะนี่จะร้องเป็นเพลงให้ฟังเลย นะ นั่งเบื่อนั่งเหงานั่งเศร้านั่งเซ็ง ปล่อยอกปล่อย ปล่อยวางไม่ได้หัวใจโหยหา อะไรอาวรณ์เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกอยากไปหาเธอจังเลยเมื่อไหร่อุปสรรคข้างหน้าเนี่ยมันจะหมดไปสักทีนะมันเบื่อเหลือเกินประมาณนี้ โอ้ยพาภัยออกมานะ จริงๆเลยแล้วก็ มานั่งปรับจิตปรับใจปรับสมดุลปรับนะเทน้ำเข้าเทน้ำออกปรับให้ อารมณ์มันไบโพล่านะอันนี้น่าจะเป็นไบโพล่าอยู่แหละเพราะว่ามันเป็นแค่2อันนะสุดท้ายเนาะท้ายที่สุดนางจะได้คำตอบนะชัดเจนกับหัวใจตัวเองแจ่ม สุดที่รักนะรู้แล้วทีนี้ อันนี้คือจิตใต้สำนึกของเขาที่นั่งตรึกนั่งตองนั่งใคร่นั่งครวญนั่งเหงานั่งเศร้านั่งวิตกจริตคิดมากของเขานะเป็นพลังงานของจิตใต้สำนึกล้วนๆจริงๆค่ะแล้วสุดท้ายก็ได้รู้แหละตื่นรู้ได้รู้แหละ อันนี้หาคำตอบว่าจริงไม่ว่าจริงไม่ว่าที่กูเป็นอยู่นี่กูเป็นอะไรวะเนี่ยอารมณ์ของคนทิ้งเราไปอ่ะนะอารมณ์ของคนทิ้งเราไปมันคิดยังไงมันคิดไม่ตกอ่ะคิดไม่ตกว่าคืออะไรกันแน่ทำไมฉันยิ่งถึงเศร้าโศก ระหด หดหูหัวใจแบบเนี้ย ก็นี่แหละ เศร้าไม่ได้เศร้าธรรมดาเศร้าถึงจิตวิญญาณเลยพี่เอ้ยไม่จะเรียกว่าฆาตกรรมตัวเองจะเรียกพี่ไม่ได้ฆาตกรรมแค่ตัวเองคนเดียวรู้ไหมพี่ฆาตกรรม FC แสนดีของเราด้วย เนี่ยนะสุดท้ายได้คิดได้ค่ะว่าอ๋อ สุดที่รักหนึ่งเดียวของฉันคือเธอนี่เองออกมาสองอันนะเป็น อันนี้เป็น Two of Cups อันนี้เป็น Lover ซึ่งเป็นพลังงานของการผูกด้ายแดงเหมือนประมาณว่าโอ้ถ้ากลับมารอบนี้นะรับรองฉันจะเป็นปาต้องโกกับเธอเลยประมาณนี้อารมณ์ปาต้องโกในหัวใจของเขานะขึ้นมาเลยค่ะนะว่าต่อไปเขาจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีกแล้วเพราะว่าอะไรมันตกอยู่ในความเศร้าเศร้าเศร้า เหงาเหงาเหงารู้สึกผิดและเจ็บปวดเหลือเกินนะ นั่งเบื่อนั่งเซ็งนั่งง้อยนั่งเงานั่งเฝ้ารอนั่งคิดถึง นั่น ดีดีมากนะวิตกจริตคิดมากใช้ได้เลยพี่ไพ่ทั้งหมดนะเจ้าค่ะ6 3 18ใบเนาะ มีไพ่อารมณ์ feel good อยู่2อันแต่เป็น feel ที่ good มากนะก็คือ2ถ้วยกับ The Lover ซึ่งเป็นพลังงานที่สวยมากถ้าเป็นของ View of the Go อะไรนะ ลืมชื่อไพ่Wheel of the Year มาเนี่ยนะนะกับอันนี้คือได้คิดได้เนี่ยได้แสงสว่างได้คำตอบในจิตในใจว่าฉันจะลงมือทำเหมือนจะเกิดการ action อะไรออกมาในทางที่จะมาแสดงออกนะ เหมือนจิตใต้สำนึกมันคิดมันรู้อ่ะเนี่ยอันนี้ก็คือหาแสงสว่างหาคำตอบให้ตัวเองได้รู้แล้วแหละว่ามันคืออะไรจากการที่นั่งเงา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 เอาเศร้าเศร้าเจ็บปวดทุกข์ทรมานกับการกระทำของตัวเองนั่งเบื่อนั่งเซ็งกับการกระทำของตัวเองแม่ดีมากพี่โอเคนะก็ได้ฟินไประดับหนึ่งเนาะ ฟินกับความเหงาของเขาเพราะเราเคยอยู่ในอารมณ์นี้มาก่อนพี่ FC ของเรารู้หมดแหละ แต่ความรู้สึกผิดเนี่ยไม่ใช่หรอกแต่เป็นความทุกข์เนี่ยใช่เจ็บปวดรวดร้าวดีนั่งเบื่อนั่งเซ็งเนี่ยเราเป็นมาหมดแล้วแหละเนี่ยถ้าคุณทำแบบเนี้ยเพราะคุณมีอีโก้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 จัดจ้านยิ้มหน้าหวานและลื่นลื่น แล้วก็เนี่ยมิจฉาทิฏฐิกูจะไปกูจะไปกูจะเอาตามใจตัวเองกูไม่ได้ดังใจกูไม่เอาหรอกกูไม่อยากยุ่งกูไม่อยากอยู่กับมึงแล้วกูจะไปของกูกูไม่สนแล้วกูจะไปแล้วกูจะไป มึงไม่ใช่คำตอบที่ถูกที่สุดของกูกูไปแล้วกูไปแล้ว bye bye นี่ ไม่รู้ว่าไปแบบเตะปลั๊กหรือเปล่านะ นะไปไม่ได้บอก รู้แต่ว่ามันไป นะโอเค ก็คงไม่มีอะไรให้พูดมากนะคลิปนี้น่าจะสั้นๆเพราะว่า อารมณ์มันซ้ำกันนะ เราก็เลยไม่รู้จะบรรยายแบบไหนเพราะว่ามันมีอารมณ์แบบเดียวกัน หมดเลยแม่ ขยันเอามาตั้ง3 deck นะมาเหมือนกันได้ไงเนี่ยประมาณนั้นจิตใต้สำนึกของนางนะฮะรอบนี้ฟินเบอร์ค่ะทีนี้เรามาดูนะฮะคำแนะนำของ oracle card ของเรามันก็มีตัวนี้แหละออกมาแน่ๆแหละนะ forgiving and learning เนี่ยป๊อกออกมาเลยแหละนะโอ้โหแบบนี้นะ forgiving and learning ถ้าคุณนะฮะไม่สามารถ forgive อันนี้มันเป็นจิตใต้สำนึกแล้วมันอาจจะ over standard นะตัวจริงอาจจะไม่เป็นแบบนี้เนาะ ตัวจริงอาจจะละลื่นทื้นสวงโอ้ยก้าวถ้วยแลกถ้วยไปเรื่อยประมาณนี้หรือเปล่า ก็เนื้อมันฮัมฮัมฮัมหรือเปล่าประมาณเนี้ยนะแต่อันนี้มันจิตใต้สำนึกมันก็เลยฟินเวอร์ประมาณเนี้ย นะ <laughs> ทีนี้ก็คืออยู่ในกระบวนการเนาะมันจำเป็นถ้าเราจะรอเนาะ ถ้าเราแบบเนี้ย เอาเข้าออกจากหัวไม่ได้ก็ส่วนมาก FC ของเราก็เอาเข้าออกจากหัวไม่ได้นั่นแหละส่วนมากก็นะเจ้าค่ะก็รอแต่มันอยู่ที่ตัวเนี้ย if you believe นะ if you believe ว่ามันจะ มันจะตื่นรู้ตระหนักรู้จริงไหมว่ามันรู้แล้วแหละว่าเราคือสุดที่รักของมันประมาณเนี้ยนะถ้าคุณเชื่อนะแล้วคุณจะรอก็ขอให้ทำกระดานความฝันรอเนาะ รอให้กระบวนการ rebirth ผ่านพ้นไปด้วยมันเป็นการ adventure จริงๆค่ะนะโอ้โหภาพไพ่ มันเป็นการ adventure เกิดขึ้นแน่นอนค่ะก็คือกระบวนการ rebirth อะนะมันก็เป็นในทิศทางเดียวกันก็คือการได้ตื่นรู้ตระหนักรู้การได้ประสบการณ์เรียนรู้จากความผิดพลาดนี่แหละ จะได้ตื่นรู้จะได้เก่งกาจแม่ได้ adventure กลับมาเนี่ยก็เป็นลักษณะของการทำวิทยานิพนธ์นะภาษาเรา ภาษาของเราคือการไปเรียนรู้นะไปทำวิทยานิพนธ์ได้ด็อกเตอร์เรื่องความรักนะ ด็อกเตอร์เรื่องความ เหลาะแหละโลเลเรื่องความเอาแต่ใจตัวเองมิจฉาทิฏฐินะ ประมาณเนี้ยนะไปทำวิทยานิพนธ์ด้านของการที่ประเมินค่าคนอื่นวู่วามเกินไปนะตัดสินใจใจเร็วด่วนได้นะ ประเมินค่าเราต่ำสุดท้ายเป็นไงพี่ได้รู้ได้คำตอบมาแล้วนะหลังจากทำวิจัยเรียบร้อยได้รู้แล้วว่าสุดที่รักหนึ่งเดียวของฉันนะต่อไปจะเป็นปาท่องโก๋แล้ว มันก็คุ้มนะเจ้าค่ะ พูดถึงเนาะมันอาจจะเป็นคำที่เราพูดมาประจำตอนนี้ไม่ได้พูดหลายครั้งละนานละ มันคุ้มที่ได้เจ็บค่ะเพราะว่าถ้าเขาตื่นรู้เห็นไพ่สองใบเนี้ยเอ้ยเนี่ยมันคุ้มแล้วล่ะเนี่ยนะ ทั้ง Two of Cups ทั้ง The Lover พลังงานของปาท่องโก๋ขึ้นมาแบบนี้นะคะถ้าคุณเชื่อนะคะ ถ้าคุณเชื่อกระบวนการ rebirth นะให้เขาไป adventure มาให้เขาไปทำวิทยานิพนธ์กลับมาเนี่ยรับรองค่ะคุณจะได้คุ้มแน่เลยค่ะ success เนี่ยการเปลี่ยนถ่ายไปสู่ความสำเร็จถ้าคุณให้อภัยได้นะก็ทำกระดานความฝันรอเขาเนาะเพราะว่าจิตใต้สำนึกของเขาฟินเวอร์ประมาณเนี้ยการ take action จะเมื่อไหร่ไม่รู้นะแต่มันก็มีจิตใต้สำนึกบางอันนะที่บอกว่าอยาก take action เนาะ อยากเริ่มต้นอะไรดีๆกับเราอย่างเงี้ยนะก็จะมีบางดวงชะตาอาจจะเจอแจ็คพอตเร็วๆนี้ประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นพลังงานของการอยากยิงศรรักอปักอกเธอเหลือเกิน เธอนั้นแสนน่ารักอสุดที่รักของฉันตื่นรู้แล้วล่ะพี่อารมณ์ประมาณตื่นรู้ตระหนักรู้แล้วอยากจะยิงศรมาปักอกคุณแล้วก็เหมือนกับเขาได้รู้แล้วแหละ นะได้รู้ได้รู้แล้วแหละว่าอ๋อฉันทำผิดไปเนาะเขาจะให้อภัยฉันไหมนะอันนี้ถ้าเราจะอ่านเป็นลักษณะของ จิตใต้สำนึกของเขานะก็คือเขาเองก็ร้องขอนั่นแหละค่ะร้องขอโอกาสที่จะกลับมาแก้ไขอยากจะกลับมายิงศรรักหาสุดที่รักของเขาละนะแล้วก็เขาได้รู้แล้วล่ะว่าบทเรียนเนี้ยมันช่างเป็นการเรียนรู้เพื่อการเติบโตของเขาแล้วเขาก็ปรารถนาที่จะให้เรานั้นให้อภัยเขาประมาณนี้นะนี่ถ้าเป็นการอ่านในเชิงของการส่องจิตใต้สำนึกของเขาซึ่ง Romance Angel มันสามารถอ่านเป็น vice versa ได้สบายๆนะก็คือการที่เขาอยากจะยิงศรรักปักอกเราเรียบร้อยแล้วแหละนะแล้วก็ร้องขอว่าอยากจะกลับมาขอโอกาส กลับมาเป็นปาท่องโก๋กลับมาเอาถ้วยมาให้สุดที่รักของเขาอีกนะแล้วก็ปรารถนาที่ให้เรานั้นนะให้อภัยเขาเขาได้เรียนรู้เขาได้เข้าใจแล้วแหละ ให้อภัยฉันด้วยนะ please เชบานะยงซอโชรามาบานี้นะ อารมณ์อยากจะกลับมาขอโทษขออภัย ขออภัยกับเราขอโอกาสการเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันรู้แล้วแหละว่าความรักนะ อ่ะไม่เป็นไรค่ะ คนเราเนี่ยมันก็สามารถพลาดพลั้งกันได้ มันเป็นพลังงานของจิตใต้สำนึกอาจจะฟินเวอร์เกินไปก็ได้ ตัวจริงอาจจะยังอีโก้จัดจ้านใส่เราอยู่อย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะเจ้าค่ะ ก็ขอให้ชมเพื่อเป็นความบันเทิงไปแล้วกันนะฮะถ้าเราเชื่อนะคะ มันจะเปลี่ยนถ่ายไปสู่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่นะคะ success แน่นอนเนี่ยเมื่อขบวนการ Rebirth Complete นะคะนะเมื่อขบวนการ Rebirth Complete คุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณควรจะได้นะฮะหัวใจของตัวนี้ก็คือ Receive ที่เราพูดประจำมันชอบออกบ่อยมากๆเลยเพราะว่า มันเป็นพลังงานของ FC แสนดีของเราประมาณนั้นแหละนะสิ่งที่คุณเคยลงทุนลงแรงกับเขาไว้อะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความรู้สึกความปรารถนาดี แรงกายแรงใจอะไรที่เราเคยทำไปสสารและพลังงานไม่วันสูญหาย เมื่อถึงเวลานะฮะกระบวนการ Rebirth Complete นะคะคุณจะได้เป็น gift เป็นความอุดมสมบูรณ์แบบ infinity กลับคืนมาแน่นอน ขอให้รักในเกียรติในศักดิ์ศรีของเราไว้ประมาณนี้ ขอให้รู้ว่าคุณนั้นแสนดี คุณนั้นแสนน่ารักค่ะ ในสายตาของเขาเขารู้แล้วแหละว่าคุณคือสุดที่รักของเขานะฮะไพ่ไม่ได้บรรยายมาก แต่คำว่า Two of Cups กับ The Lover เนี่ยก็น่าจะพอเลยพอเพียงแล้วนะ เพราะว่าไพ่ไปบรรยายเรื่องความรู้สึกผิดของเขาซะมากกว่านะเพราะฉะนั้นเมื่อขบวนการ Rebirth Complete นะฮะขบวนการ Rebirth Success รับรองค่ะนะคุณจะเป็นเจ้าหญิงน้อยของเขาแน่นอนค่ะ คุณจะเป็นเจ้าชายน้อยผู้แสนดีของเขาแน่นอนค่ะ การเปลี่ยนถ่ายไปสู่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแน่นอน ขอให้มั่นอกมั่นใจไว้ค่ะ แล้วก็ทำกระดานความฝันรอเขาไว้นะฮะนะทำกระดานความฝันทำ dream board รอไว้เพื่อจะได้เจอกันตรงกึ่งกลางของความสุข การเปลี่ยนถ่ายไปสู่ความสุขครั้งใหญ่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะเมื่อกระบวนการแบบนี้นะแม่ตีได้ใจมากเลยนะ พลังงานนะ มันออกมาแบบนี้มันต้องเป็น rebirth แน่นอนค่ะ เนี่ยแบบนี้ต้องให้ไปตื่นรู้ไปตระหนักรู้มา จะได้รู้ว่าใครกันแน่คือตัวจริงในใจของเขาหนึ่งเดียวในใจของเขา เมื่อเขารู้แล้วแหละเขาก็เนี่ยแหละทำกระดานความฝันเพื่อจะกลับมายิงศรรักกลับมาให้คุณ อยากจะให้คุณให้อภัยนั่นแหละค่ะนะถ้าคุณให้อภัยได้นะ ถ้าคุณคิดว่าบทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่จะสอนให้คุณและเขาเติบโตนะกระบวนการ rebirth เป็นบทเรียนที่สอนให้เราและเขาเติบโต เพื่อจะได้ไม่ก้าวพลาดเพื่อจะได้ลบนะมุมของ negative ในตัวของเขาของเราออกไปให้หมด เมื่อเวลาที่เหลือเมื่อกลับมาเจอกัน จะได้มีแต่ความสุขอย่างเดียว เมื่อเราได้ปรับ สมดุลได้เรียนรู้แล้วนี่ว่าตอนที่ไม่มีกันและกันมันเจ็บปวดแบบไหนมันทุกข์ทรมานอย่างไร เมื่อกลับมารอบนี้เมื่อกระบวนการ complete มันจะมีแต่สุขสุขสุขแน่นอนค่ะ ขอให้คุณศรัทธาใน หัวใจของคุณไว้แหละนะศรัทธาในความรักความปรารถนานี้ของเรา แล้วก็นะเติมเต็มตัวเองก่อนค่ะนะเติมเต็มตัวเองให้มันฟูฟ่องออกมา ให้มันส่งประกายแห่งความสุขอิ่มเอมใจออกมา แล้วสิ่งดีๆเขานั่นนะคะกระบวนการ rebirth ก็จะ complete เร็วขึ้นค่ะ แต่ถ้าเราตกอยู่ในพลังงานของความเศร้าหมอง ความทุกข์ระทมขมขื่นความเจ็บปวด มันจะเป็นการทำให้กระบวนการ rebirth นั้นยืดเยื้อออกไปอีกค่ะ เรายิ่งเติมเต็มตัวเองได้เร็วเท่าไหร่ เรายิ่งปิติสุขกับตัวเองได้เร็วเท่าไหร่ ลุกขึ้นมารักในเกียรติในศักดิ์ศรีของตัวเอง ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองได้เร็วเท่าไหร่ค่ะ ให้คุณภูมิอกภูมิใจนะ ในความแสนดี ในความน่ารักของเรา ให้เรานั้นรู้สึกรักตัวเอง รู้สึกนะคะถึงความอิ่มเอมใจในตัวเองได้เร็วเท่าไหร่ค่ะกระบวนการ rebirth มันก็จะ complete เร็วเท่านั้น แต่ถ้าเราไม่สามารถหลุดพ้นจากนะฮะความรู้สึกเศร้าหมองเหมือนเขาเป็นอยู่ตอนนี้มันก็จะยิ่งผลักให้เขาออกจากเราไปนานๆหลังจากที่เราเติมเต็มตัวเองจนฟูฟ่องออกมาจนมีความปิติสุขนะเราก็ส่งความปรารถนาดีเหมือนน้ำดีนะคะที่จะไปชำระน้ำที่มันสกปรกในจิตใจเขาให้มันออกไปไวๆเมื่อเขาหลุดพ้น จากอารมณ์เศร้าหมองได้เร็วเท่าไหร่ เมื่อเขาตื่นเขาสามารถตื่นรู้ได้เร็วเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งจะกลับมาได้เร็วเท่านั้นนะเพราะว่าการเดินทางของดวงชะตา ของโชคชะตาแต่ละคนจะไม่เท่ากัน ถึงไพ่จะสรุปว่าสุดท้ายท้ายที่สุดนั้น เขาจะตื่นรู้ตระหนักรู้ก็จริง แต่การเดินทางของแต่ละคน มันจะขึ้นอยู่กับพลังงานของเราที่ส่งไปด้วย ถ้าเราสามารถปรับพลังงานของเราเป็นพลังงานบวก เป็นพลังงานของความอิ่มเอมปิติสุขในจิตใจได้เร็วเท่าไหร่ ก็จะเป็นการดึงให้เขาได้ตื่นรู้ตระหนักรู้ได้เร็วเท่านั้นนะคะมันเป็นกระบวนการของ give and take ค่ะ มันเริ่มต้นที่เราค่ะ เริ่มต้นที่ความปิติสุขความอิ่มเอมในตัวเราก่อน ถ้าเราปิติสุขอิ่มเอมใจได้เร็วและได้มากมาย ส่งพลังความปรารถนาดีไปให้เขา แล้วเราจะดึงเขากลับมาได้เร็วขึ้นค่ะนี่เป็นกฎของธรรมชาตินะเจ้าค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมทุก1ไลค์1 Subscribe 1การติดตาม1การแชร์ รวมถึงคอมเมนต์น่ารักน่ารัก ขอบคุณมากมายเจ้าค่ะ สวัสดีนะเจ้าค่ะ